ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะในวันใหม่นะคะซึ่งเรารับแล้วรับอีกเพื่อเราจะมีพลังและมีกำลังในการก้าวไปทุกวี่ทุกวันนะคะ ในมัทธิวนะคะบทที่สี่ให้คุณสมจิตช่วยอ่านนะคะ
มัทธิวบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มาทดลอง และพระองค์ทรงอดอาหารสี่สิบวันสี่สิบคืน ภายหลังพระองค์ก็ทรงหิว ส่วนผู้ทดลองมาหาพระองค์ทูลว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปัง พระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า แล้วมารก็นำพระองค์ไปยังนครบริสุทธิ์ และให้พระองค์ประทับที่ยอดหลังคาพระวิหาร แล้วทูลพระองค์ว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงกระโดดลงไป เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า พระเจ้าจะรับสั่งเรื่องท่านต่อหน้าต่อบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์ และทูตสวรรค์จะเอามือประคองชูท่านไว้ ไม่ให้เท้าของท่านกระทบหิน พระเยซูจึงตรัสตอบว่า พระคัมภีร์มีเขียนไว้อีกว่า อย่าทดลององค์ผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของท่าน อีกครั้งหนึ่ง มารได้นำพระองค์ขึ้นไปบนภูเขาที่สูงมาก และได้แสดงบรรดาราชอาณาจักรในโลก ทั้งความรุ่งโรจน์ของราชอาณาจักรเหล่านั้น ให้พระองค์ทอดพระเนตร แล้วได้ทูลพระองค์ว่า ถ้าท่านจะก้มลงนมัสการเรา และเราจะให้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่าน พระเยซูจึงตรัสตอบว่า จงไปให้พ้นเจ้าซาตาน เพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า จงกราบนมัสการองค์ผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของท่าน และปฏิบัติพระองค์แต่ผู้เดียว แล้วมารจึงไปจากพระองค์ และมีพวกทูตสวรรค์มาปฏิบัติพระองค์
นั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้าที่พูดถึงการที่เรารักษาการเจิมหรือมีการเจิมเราไม่ต้องห่วงนะคะเรามีที่ที่เราจะรับพลัง รับการเติมเต็มรับการเจิมก็คือเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราในโลกนี้ เมื่อเราต้อนรับพระเยซูเราบังเกิดใหม่โดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระองค์มัดจำเราไว้แล้วก็เมื่อเราต้องการที่จะรับใช้หรือว่าเราเป็นคริสเตียนที่เติบโตขึ้นเราก็จะต้องรับฤทธิเดชในหนังสือกิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปดเพราะฉะนั้นการบังเกิดใหม่ก็มีพระวิญญาณการรับใช้ก็มีการเติมเต็มอีกเพราะนั้นขอให้เรายอมเข้ามารับฤทธิเดชรับพระวิญญาณ ยอมที่จะให้น้ำมันนะเข้าไปในเหยือกแล้วก็เหยือกนั้นจนล้นก็จนมันแตกออกมาก็ได้นะ เพื่ออะไรคะเพื่อน้ำมันของพระเจ้าจะไหลน้ำมันของพระเจ้าก็คือพระวิญญาณจะไหลออกมาเนื้อหนังของเราอาจจะถูกทำลายหรือว่าถูกเขาเรียกว่าลดบทบาทลงแต่ว่าพระวิญญาณเป็นใหญ่อยู่ในเราการเจิมนี้แหละจะทำให้เราได้รับพระพรพระวิญญาณจะทรงนำเรา เราต้องเชื่อฟังพระเจ้าอย่าเอาสิ่งที่เราอยากทำให้พระเจ้าตอบสนองไปเรียกร้องให้พระเจ้าตอบสนองเรา เราดูพระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างนะคะว่าก่อนที่พระองค์จะทำพระราชกิจในที่สาธารณะการถูกทดลองครั้งที่หนึ่งก็คือถูกทดลองโดยการที่พระวิญญาณนำไปถิ่นทุรกันดารตามที่ทราบ ประการที่สองก็คือว่ามารก็มาทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ไม่หยุดไม่หย่อนถ้าเรามีการเจิมถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้า มั่นใจเถอะว่าพระเจ้าจะปกป้องเราอยู่กับเรา และพระเยซูเองเมื่อมาทำพระราชกิจพระองค์รักษาการเจิมอย่างไร โดยการตามพระวิญญาณโดยการเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเป็นลูกของพระเจ้าเรารู้ไหมว่าพระเจ้าสอนเราทำอะไรยังไงเดินแบบไหนรู้ไหมว่าการทดลองคืออะไรรู้ไหมว่าการทดสอบคืออะไรรู้ไหมว่าเนื้อหนังคืออะไรรู้ไหมว่าฝ่ายวิญญาณคืออะไรรู้ทำไมถึงรู้ก็เพราะเราอ่านพระคำก็เพราะว่าเราติดสนิทกับพระเจ้า คนที่เติบโตคนที่ติดสนิทกับพระเจ้า จะรู้ว่าโอ้นี่มันมันมาละ โอ้นี่เนื้อหนัง โอ้นี่นะเราจะต้องฟังพระวิญญาณนะเราจะต้องเลือกพระเจ้านะเราจะต้องตัดสินใจดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณโดยการที่เราเข้าไป อยู่ในพระสิริของพระเจ้า นี่คือการที่เรามีการเจิมและรักษาการเจิม ไม่ใช่เราไป ลุยแบบเนื้อหนังของเรา ยิ่งต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณ ยิ่งเราเห็นนิมิตใหญ่ยิ่งเราเป็นคนที่จะได้รับพระพรใหญ่ๆเนี่ยเราจะต้องชนะบาปชนะมารให้ได้ชนะการทดลองให้ได้ เราอย่าไปเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ เรามีระดับกว่ามีการเจิม มีพระวิญญาณไงคะเพราะฉะนั้นการทดลองมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้ามารซาตานมันไม่นิ่งแน่นอนมันจะหาวิธีที่จะต่อสู้กับเรา และเราก็ไม่ต้องกลัว ครั้งแรกฉันเป็นคริสเตียนก็มีผู้รับใช้พระเจ้าบอกว่าขอให้ผ่านการทดลองให้ได้นะ จะมีการทดสอบนะจะมีการทดลองนะมารทดลองแต่พระเจ้าทดสอบขอให้สอบผ่านทุกเรื่อง <laughs> อ๋อเหรอทำให้เราระวังทำให้เราสะดุ้งทำให้เราโอ้เหตุการณ์เราไม่ได้บอกว่าเราเชื่อพระเจ้าแล้วเราจะเขาเรียกว่าเดินด้วยกลีบกุหลาบแต่มันยังจะมีมารมาทดลองอีกหรือ <laughs> แล้วมารพาไปในที่ที่พระเจ้าอนุญาตด้วยซ้ำไป เปิดประตูขึ้นชกนะ เข้าสู่เวทีฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายมารฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายของพระเจ้า ในถิ่นทุรกันดารนั้นพระเยซูขึ้นชกแต่พระเยซูต่อสู้เป็น มารมาทดสอบครั้งที่สองอีกไม่ยอมนะมันพยายามที่จะลบพระเยซูออกจากเวทีโค่นพระเยซูออกจากเวทีการไถ่บาปการทำพระราชกิจ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอการทดลองทดสอบจะหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งหรือระยะการเติบโตจะมีการทดสอบเพื่อเลื่อนขั้น พระเยซูเติบโตในพระวิญญาณก็เลยชนะอยู่ตลอด วันนี้ถ้าใครเลือกพระวิญญาณเติบโตในพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะเลื่อนขั้น เราไม่เลือกเนื้อหนังเราไม่เลือกที่จะดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาและกำลังและความสามารถของเราแต่เราดำเนินชีวิตโดยการเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณจะตรัสถ้าคนมีพระวิญญาณพระวิญญาณจะพูดกับเราแน่ พระวิญญาณจะมีเขาเรียกว่าใบเหลืองเตือนเราก่อนถ้ามีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้าย อย่าไปนะลูกหยุดอย่าทำนะลูกพระเจ้าพูดเสมออย่าบอกว่าพระเจ้าไม่พูดพระเจ้าพูดทุกวัน ถ้าเราเป็นคนมีพระวิญญาณถ้าเราเป็นคนที่ติดสนิทกับพระเจ้าถ้าเราเป็นคนที่เลือกที่จะเชื่อฟังอ่านพระคำก็รู้แล้วว่าพระเจ้าสอนอะไร พระคำของพระเจ้าคือน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเยซูเติบโตในการเชื่อฟังพระวิญญาณเราถึงชนะการทดสอบทดลอง พระเยซูเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตด้วยการเจิมดำเนินชีวิตด้วยการที่รักษาการเจิม เราต้องการที่จะให้ชีวิตของเราชนะไหมชนะมารไหมชนะการทดลองและก็มารซาตานมันท้าดวล <laughs> ท้าต่อยท้าเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ว่าพระเยซูเดินด้วยฝ่ายวิญญาณไม่หลงกลของมารมารนี่มันมีวิชาเล่ห์เหลี่ยมของมันนี่จัดมากพยายามที่จะให้พระเยซูเนี่ยใช้เนื้อหนังอยู่ตลอดพยายามที่จะล่อลวงไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถานี่คือนิสัยของมารวันนี้เราจะต่อสู้กับบาปต่อสู้กับมารต่อสู้กับซาตานและเราจะชนะการทดลองได้ด้วยการเจิมที่เราเติบโตกับพระวิญญาณนี่แหละ เราเลือกฝ่ายวิญญาณก่อนเราเติบโตกับพระวจนะเราเรียนจากพระเยซูพระเยซูเติบโตในการเชื่อฟังพระวิญญาณเติบโตในการเชื่อฟังพระวจนะเติบโตเพราะว่าพระเยซูให้เกียรติพระวจนะพระเยซูเลยมีสติปัญญากว่ามารสติปัญญากว่าโลกสติปัญญากว่าเนื้อหนังของเราด้วยซ้ำไป ถ้าเราให้เกียรติพระวจนะเราจะเป็นคนที่เติบโต ถ้าเราให้เกียรติพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะชนะการทดลองทดสอบไม่ว่าปัญหาจะใหญ่ฉันจะบอกให้ วันนั้นพระเยซูมาให้เราบัพติศมาด้วยไฟ พระเยซูเองก็เป็นผู้ที่นำพระพรในเรื่องนี้เข้ามาในโลกใบนี้วันนั้นในสดุดีหกสิบเอ็ดพระวิญญาณอยู่เหนือข้าพเจ้าหมายถึงเล็งถึงพระเยซูคริสต์และเมื่อเรามีพระคริสต์พระองค์ก็จะให้พระวิญญาณกับเราอีก เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าเราทำไม่ได้ เราชนะการทดลองไม่ได้ เราทำบาปเราล้มลงในความบาปอยู่ในสนามรบเพราะว่าเราไม่มีการเชื่อฟังพระวิญญาณไม่เชื่อฟังพระวจนะ ทำตามเนื้อหนังทำตามโลกเราจะไปชนะได้อย่างไรเราต้องเลียนแบบจากพระเยซูคริสต์พระองค์ขาดสติปัญญาพระเจ้าก็บอกให้เราไปขอขาดฤทธิเดชก็เข้ามารับการแช่ในพระวิญญาณเขาเรียกว่าการทรงสถิตพระวิญญาณเปิดประตูรอเราอยู่ เราออกไปทำตามพระวิญญาณไม่ใช่ตามที่ใจเราสั่งมานะคะนั่นคือการที่เราดำเนินชีวิตรักษาการเจิม ไม่ใช่ใครก็ได้ที่ชวนเราไปทำบาปเราก็ไปชวนเราทำอะไรเราก็ทำไปมั่วซั่วไปหมดเพราะนั้นเราต้องให้พระวิญญาณเชิญชวนเราเราต้องเป็นคนที่สนใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตามพระวิญญาณพระวิญญาณบอกเรื่องอะไรให้เราตามอย่าไปดื้อเราจะไม่ดื้อต่อเสียงของพระเจ้าเราจะไม่ดื้อต่อพระวจนะเราจะไม่ดื้อต่อการทรงสถิตของพระเจ้าการเปิดเผยสำแดงการที่พระองค์ให้เราเห็นนิมิตเราต้องกำจัดนิสัยส่วนตัวนิสัยที่ไม่ดีออกไปการงานเนื้อหนัง มันมีทุกคนนั่นแหละเนื้อหนังนิสัยที่ไม่ดีอารมณ์ร้อน อารมณ์โกรธอารมณ์รุนแรงบ่นสารพัดเนื้อหนัง ทุกคนมีแต่เราไม่เอามาใช้แต่เราเชื่อฟังและดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณในกาลาเทียก็บอกเรา เนื้อหนังเนี่ยต่อสู้กันและกันเนี่ยย่อยยับไปตามๆกัน พระคัมภีร์พูดไม่ผิดเพราะฉะนั้นพระเยซูเติบโตกับพระวิญญาณเติบโตกับพระวจนะ พระเยซูจึงกลายเป็นผู้มีสติปัญญา มีฤทธิเดช เพราะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะเติบโตเราจะเอานิสัยเห็นแก่ตัวออกไปเอานิสัยไม่ดีออกไป และอีกประการหนึ่งก็คือเราต้องเลิกไม่ให้ตัวเรากำหนดพระเจ้าแต่ให้พระเจ้ากำหนดชะตาชีวิตของเรา และเราก็ต้องไม่ให้อำนาจผีร้ายวิญญาณชั่วหรือว่ามนุษย์เชิญชวนเราไปทำบาปเราก็ไปทำนั้นคือเรากำลังเลือกให้คนอื่นมากำหนดชีวิตของเรา หรือมีการทดสอบทดลองมีเรื่องเนื้อหนังเกิดขึ้นเขากำลังเชิญเราไปทำไม่ดีไม่ร้ายเพื่อจะเป็นคนที่สูญเสียการเจิม นะ เราก็ลุยเนื้อหนังเต็มที่วันนี้นะคะ อย่าทำแบบนั้น มันจะไม่ไม่โอเค ไม่ต้องแก้แค้นพระเยซูไม่เอาคืนแต่อภัยพระเยซูแสดงความรักต่อศัตรู ฟิลิปปีบทที่สองข้อแปดพระเยซูอยากจะน่าเชื่อฟังพระบิดาถึงขั้นนั้นถ่อมแล้วถ่อมอีกเชื่อฟังหลายคนคิดว่าเชื่อฟังแล้วทนทุกข์คุณเข้าใจผิดการเชื่อฟังนี่แหละถูกยกขึ้นการเชื่อฟังนี่แหละเราจะไม่ทนทุกข์จากสิ่งนั้นๆการเชื่อฟังจะปลดปล่อยเราออกจากความทุกข์ออกจากความกดดันนะคะอย่าเข้าใจผิดบางคนคิดว่าโอ้ ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเราจะทนทุกข์เราจะเป็นคนเสียเปรียบเราจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะไม่หรอกนะคะมารซาตานโกหกให้เราทำบาปมารซาตานต้องการให้เราปล่อยหมัดอธรรมแล้วก็ให้เราทำบาปทำชั่วนะเสียการเจิม เสียความน่านับถือเสียเกียรติเสียชื่อเสียงเสีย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 วันนี้ก็ดูตัวอย่างพระเยซูสิ พระองค์เชื่อฟังพระบิดาพระองค์เชื่อฟังพระวิญญาณพระองค์ตั้งอกตั้งใจที่จะทำตามน้ำพระทัยนะที่พระบิดาทรงมาทำพระราชกิจเพราะฉะนั้นการที่เราเลียนแบบพระเยซูคริสต์เมื่อมีการทดลองเมื่อมีการทดสอบอารมณ์ของเราความคิดของเราเนื้อหนังของเรามันก็เต้นพึ่งพ่านเพ่นพ่านอยู่ มันก็อยากจะเอามันก็อยากจะพาเราออกไปติดกับดักแต่พระเจ้าบอกให้เราถ่อมใจไว้เชื่อฟังพระวิญญาณดีกว่าไหมอย่าตอบสนองเนื้อหนังอย่าไปตอบสนองคนบาปด้วยความบาป นะอย่าตอบสนองความชั่วด้วยความชั่วแต่ตอบสนองความชั่วด้วยความดีด้วยพระลักษณะของพระเจ้าด้วยการเจิมถ้าเรามีการเจิมถ้าไม่มีการเจิมมนุษย์ทั่วๆไปก็เราก็เห็นไหม ก็เขาไม่ได้รักษาศักดิ์ศรีอะไรหรอกสถานการณ์พาเป็นพาไปก็ตามน้ำน้ำไหลน้ำของโลกนี้ไหลยังไงก็ไม่มีทวนกระแส แต่ปลาเป็นทวนกระแสน้ำไหลปลาตายไหลไปกับน้ำโสโครกน้ำของโลกให้เราเข้าใจในเรื่องการรักษาการเจิมการที่มีการเจิมเราจึงไม่ลงไปเล่นกับเนื้อหนังไม่ลงไปเล่นกับการงานเนื้อหนังไม่ลงไปต่ำเพราะว่าต่ำที่ของมารสูงที่ของพระวิญญาณ ให้ระวังนี่คือการทดสอบทดลอง นะถ้าเรามีการเจิมเราจะมีสติปัญญาเราจะอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องอย่าให้เนื้อหนังของเราเพ่นพ่านจนเราควบคุมมันไม่อยู่เพราะฉะนั้นให้รักษาพลังท่าทีเชิดขึ้นเชื่อฟังพระวิญญาณ อย่าไปก้มหัวให้กับซาตาน มารซาตานสั่งให้เราอาละวาดสั่งให้เราเป็นคนเนื้อหนังสั่งให้เราเป็นคนเย่อหยิ่งเราก็ทำหมด แต่พระเจ้าสั่งให้เราถ่อมใจยำเกรงพระเจ้า รักษาความบริสุทธิ์รักษาการเจิมเราไม่ทำมันก็เป็นเรื่องท่าทีของคนคนนั้นไม่ยอมเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป คนทำบาปเหมือนกันพระเจ้าบอกว่าอย่าทำเราก็ไปทำเรามีท่าที นะฮะไม่เชื่อฟังพระวิญญาณไม่เชื่อฟังพระวจนะ ไม่เหมือนพระเยซูไม่ได้เลียนแบบจากพระเยซูคริสต์เราจึงแพ้แล้วแพ้อีกเราจึงเต็มไปด้วยขวากหนามมากมายเพราะฉะนั้นท่าทีของเราจำเป็นจะต้องเป็นท่าทีที่อดทนและเชื่อฟังและอดทนอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเราไม่ได้นิ่งเฉยแต่ว่าเรากำลังทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเรากำลังมีท่าทีพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดเราเลือกปฏิบัติว่าสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าไม่ทำสิ่งที่มาจากพระเจ้าเราถึงจะทำนี่คือคนที่รักษาการเจิมรักษาการที่เรา มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในตัวตนของเรียนแบบพระคริสต์เชื่อฟังพระเยซูคริสต์จนเราเนี่ยถูกยกขึ้นสรรเสริญพระเจ้าอย่าปล่อยตัวตามโลกตามกระแสของโลกแต่เราจะต้องดำเนินชีวิตตามกระแสของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้าช่วยเราให้เราเป็นพระพรให้เราเป็นพวกที่พึ่งพาพระเจ้าในขณะที่อยู่ในโลกนี้ในขณะที่กดดันมีเรื่องกดดันในขณะที่บาปก็เยอะ ปัญหาก็แยะกระแสของโลกนั้นรุนแรงมาก เราจะไม่ไปตามกระแสของโลกนะคะแต่เราจะต้องไปตามพระวิญญาณ เราต้องรอคอยเวลาของพระเจ้าให้เราเตรียมตัวพร้อมเกี่ยวกับนิมิตที่พระเจ้าให้กับเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรเราเจิมเราขอให้เราเห็นคุณค่าของการเจิมเห็นคุณค่าการเชื่อฟังเราจะได้รับพระพรเราจะได้รับพระพรที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งชีวิตเป็นแหล่งโอ้พระองค์เจ้าค่ะผู้ให้พระพรพระองค์เป็นเจ้าของโลกใบนี้เป็นเจ้าของทุกสิ่งสารพัดเมื่อเราเชื่อฟัง เราจะถูกยกขึ้นเมื่อเราเชื่อฟังเราจะมีชัยชนะเหนือการทดสอบทดลองแล้วก็ไม่ทุกข์ทรมาน หลายครั้งคนมากมายถูกมารซาตานโกหกหลอกลวงว่าถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเราจะทุกข์ทรมาน ไม่ใช่ วันนี้ เราอยู่ในความถูกต้องอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าจะทำให้เราพ้นทุกข์จะทำให้เราชนะแม้ว่าเราเจอการทดสอบทดลองเจอเรื่องร้ายๆเราต้องสงบใจพึ่งพาพระเจ้าทอมและเข้ามาหาพระเจ้า เราจะไม่ปล่อยให้เนื้อหนังของเราอาละวาดเราจะไม่ปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆมาควบคุมเราแต่เราจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำและปกป้องเราให้เราดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญาอย่างคนที่มีการเจิมอย่างคนที่โอปงจะเข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณเป็นคนฝ่ายวิญญาณขอพระเจ้าเจิมเราอวยพรเราในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรนะคะ
อวยพรครับอาจารย์
พรนะคะ สวัสดีในเช้านี้ค่ะ
พี่น้องทุกคนนะคะ ขอพระเจ้า
พี่น้องใจ
สวัสดีผู้เผยนะคะเด้
อัครทู
อสวัสดีอัคร
ต พี่น้องชายหญิงทุกท่านนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพ ร